ทุ่มเงินให้ลูกไม่อาย เปิดอาณาจักรแอน อลิชา ครองที่ดินตั้งแต่เหนือจรดใต้ ส่งลูกเรียนค่าเทอม 40 ล้าน ไม่รวยมากแค่เจ้าของเกาะส่วนตัวเท่านั้นเอง เห็นภาพดาราหนุ่มมากฝีมือ อย่างภูริ หิรัญพฤกษ์ชวนภรรยาแอน อลิชาและลูกสาวน้องริชา ท่องทะเลที่เกาะนาคาน้อย เกาะส่วนตัวที่จังหวัดภูเก็ต โอ้โห สวยไม่ใช่เล่น เจ้าตัวชวนเที่ยวทะเล ตั้งแคมป์ บรรยากาศสุดชิล สวยและสงบครบสูตร ใครสนใจไปเที่ยวกันได้ เจ้าของเกาะหล่อ และแนะนำบริการด้วยตัวเอง เห็นเกาะส่วนตัวแล้วบอกได้คำเดียวว่า รวยมากค่ะเฮีย ภูริยอมรับค่าใช้จ่ายสูงขึ้น โดยเฉพาะลูกสาว2คนกำลังเริ่มโต เรื่องค่าใช้จ่ายและค่าเล่าเรียน สูงถึงหลักปีละ 2 ล้านบาท บอกถ้าลูกสาวคนเล็กเริ่มเข้าโรงเรียนก็คงต้องให้แอน อลิชาภรรยาเริ่มกลับมารับงานบ้างแล้ว เป็นเรื่องที่พ่อแม่ทุกคนกุมขมับจริงๆ สำหรับเรื่องค่าเทอมของบรรดาลูกๆ รวมไปถึงนักแสดงหนุ่มมากความสามารถอย่างภูริ หิรัญพฤกษ์ก็เช่นกัน ที่ระบุว่าต้องเตรียมค่าเรียนเผื่อลูก2คนเอาไว้ปีละกว่า 2 ล้านบาทเลยทีเดียว และถ้าน้องลิสาลูกสาวคนเล็กเข้าโรงเรียนเมื่อไหร่ก็คุยกับแอน อลิชาแล้วว่าอาจจะให้กลับมารับงานละครหรืองานอื่นๆเพิ่มเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ก็คุยกับแอนอยู่ว่าถ้าน้องลิสาโตสัก 3-4 ขวบ ถ้าเผื่อมีโอกาสได้เล่นละครก็อาจจะลองกลับมาเล่นดู หรือถ้ามีธุรกิจอื่นที่เขาสามารถมารับผิดชอบได้ ก็อาจจะให้แอนเข้ามาช่วยดู เพราะผมอาจจะไม่มีเวลาไปรับไปส่งลูกทุกวัน เพราะว่าผมทำงานก็ให้คุณแอนเต็มที่กับลูกไปเลย ผมเชื่อว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ พอไปถึงเรื่องลูกคิดว่าเราจะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกเรา ผมกับคุณแอนก็คุยกันว่าอะไรที่เราเลือกให้ลูกเราได้เต็มที่ และเราก็สามารถทำได้อยู่ เราก็ทำให้เต็มที่ไปก่อน คือถ้าคำนวณกันจริงๆกับจำนวนปีที่ลูกเราเรียน มันก็จะตกปีละเกือบ 2 ล้าน เพราะว่า 2 คนเป็นค่าใช้จ่ายทุกอย่างในการเลี้ยงเขาด้วย ค่าเทอมด้วย ณ วันนี้ถ้าเราจะส่งลูกเรียนโรงเรียนอินเตอร์ ก็คิดว่าราคามันอยู่ประมาณนี้แหละ เกือบทุกโรงเรียน